ทูตทหารผู้สังเกตการไปกัมพูชาหมดแล้วและประเทศไทยไม่เห็นมีใครเชิญเข้ามาบ้างล่ะเขาจะได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่วุ้นเส้นพูดนั้นมันคือการสตรอเบอรี่ นะครับ เร่งหน่อยครับฝากด้วยครับ นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย ทำอย่างไรจะดำเนินนโยบายที่ดูแล้ว นะครับ ก้าวหน้าหรือดีกว่ากัมพูชานะครับ อาจารย์คิดว่าอินฟูรับบริจาค 100% และจ่ายไป 100% ไหมอันนี้ผมไม่ทราบต้องไปถามมันผมก็ไม่รู้ ว่ามันรับบริจาคไป 100% แล้วมันเอาบริจาค 100% หรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของ นะครับกระทรวงมหาดไทยต้องเข้าไปตรวจสอบดูว่ามันรับบริจาคแล้วมันเอาเงินไปทำอะไรอันนี้เราไม่ทราบ นะครับอินฟูใส่เสื้อเกราะทำได้ไหม เสื้อเกราะมันเป็นยุทธภัณฑ์นะ อินฟูก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะเป็นชาวบ้านไม่สามารถเอาเสื้อเกราะไปใส่ได้นะ ถือปืน M16 ได้ไหมไม่ได้ครับอาวุธสงครามนะฮะ นะส่วนมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันเพราะคนไทยเดี๋ยวนี้ก็ไปชอบอินฟูนักบุญทุนคนอื่นมันก็ว่าไปคือสังคมมันหมดที่พึ่ง นะครับสมัยก่อนก็ไหว้จอมปลวกไหว้ผีไหว้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไปเชื่ออินฟูแล้ว นะครับก็ว่ากันไปเรื่องของเขา นะครับ นะฮะ สื่อประเทศไทยรวมใจด่าคนไทยไม่ใช่ครับ เขาด่ารัฐบาล นะครับแล้วผมเห็นด้วยที่สื่อมวลชนด่ารัฐบาลเพราะอะไรไม่เอาไหน นะครับไม่เอาไหนเลยถามอะไรก็ตอบไม่ได้ไม่รู้ไม่อะไรต่างๆคือรัฐบาลต้องปรับปรุงไม่ไหวก็ลาออกไปดีกว่านะ ลาออกไป ทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำงานเชิงรุกนั่นนะสิครับ นะคือทุกวันเนี่ยรัฐบาลไทยนี่ไม่เอาไหนเลย นะครับ นะครับมันไม่ได้เรื่องอะนะครับ ว่ากันไปนะครับ ถามมาเลยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งต่อทั้ง แอปแดงแอปฟ้าอะไรต่างถามมานะ จุกรู นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้อะไรนะครับถามมาเลยครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมก็มีคดีการเมืองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ก็ปรากฏว่าการหาเสียงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยวันที่ก็มีการลงคะแนนเนี่ยก็มีผู้สมัครบางคนเนี่ยเส้นใหญ่ชิบหายยืนหาเสียงต่อหน้ากรรมการก็คือปลัด อำเภอ นะครับยืนหาเสียงแล้วก็ชูนิ้วเลยกูเบอร์นี้เรียกกูด้วยต่อหน้า ใครครับ ต่อหน้าปลัดอำเภอที่ดูแลหน่วยเลือกตั้งกรรมการหน่วยแต่ไม่มีการดำเนินการอย่างไรมีคลิปมีอะไรต่างๆต่อหน้าต่อตาแต่กลับไม่ดำเนินการอะไรเลย นะวันนี้เขามาร้องเรียนผม นะครับมีพยานหลักฐานชัดเจนผมก็เลยให้เขาไปรวบรวมหลักฐานมาเดี๋ยวเราอาจจะต้องแถลงข่าวหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่เข้าใจว่า เหตุเกิดต่อหน้าต่อตาผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหาเสียงแม่งในหน่วยเลือกตั้ง เลือกเบอร์นี้ค่ะอะไรต่ออะไรกันต่อหน้าปลัดอำเภอแต่มันไม่ได้สนใจเลย นะครับนี่คือบ้านเมืองเราเพราะฉะนั้นก็การซื้อเสียงขายสิทธิ์อะไรต่างเดี๋ยวนี้แม่งทำกันโจ่งขึ้นพี่น้องครับ นะครับ นะครับ มีคนบอกนายบัณฑิตบอกว่าผมว่ารัฐบาลเพื่อไทยทักษิณชินวัตรก็ทำอยู่นะครับอ่านให้แล้วนะครับทำอยู่ครับ แต่มันยังทำไม่เพียงพอ คนไทยก็ยังด่าทั้งวันทั้งคืนครับ นะครับผมก็อยากจะสมน้ำหน้ารัฐบาลเพราะอะไรเพราะ ทุกวันที่คุณทำเนี่ยมันยังไม่ตรงจุดมันยังช้าไม่ทันการนะครับอ่านให้แล้วนะครับแม้กระทั่งนางแบกของพรรคเพื่อไทยนะครับคำปากายังบอกเลยแบกไม่ไหว นะครับเรื่องการสื่อสารต่างๆต้องปรับปรุงครับ ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเนี่ยเราช้าไปหมดเห็นนะ นะครับรัฐบาลสมัยนี้ไม่ได้เรื่อง นะครับเนี่ยคนก็ด่ากันทั้งวันผมก็เห็นด้วยนะครับที่ด่ารัฐบาลด่าแม่งหนักๆหน่อย เพราะอะไรมันไม่ได้เรื่องจริงๆนะครับมันทำไมเรื่องไม่รู้เพราะอะไรนะมันไม่ได้เรื่องรัฐบาลชุดนี้ มันต้องหาคนเก่งๆมาเนี่ยนะมาลีมันด่าเราทั้งวันเขมรด่าเราทุกวันมันช้าไปหมดทั้งการทูตการอะไรต่างๆต้องทำตามกฎหมายระหว่างประเทศอะไรของท่านก็ไม่ทราบ อยากให้ตรวจสอบบัญชีอินฟูทำไมรวยจัง นะครับ นะครับรวมกลุ่มกันเองได้ไหมนะครับทุกวันนี้ก็หลายๆคนก็พยายามจะช่วยกันรักชาติแต่มีอยู่อันซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะมีบางคนบอกว่าอะไรนี่ อินฟูคนไทยในต่างประเทศมีผู้ติดตามเยอะๆทำไมไม่ออกมาช่วยประเทศชาติผมว่าไปบังคับเขาไม่ได้นะ อินฟูเนี่ยทั้งในประเทศต่างประเทศคนไทยเนี่ยเราจะไปบังคับบอกเฮ้ยคุณช่วยพูดแทนประเทศไทยหน่อยนะเขมรก็ยังพูดเลยบังคับเขาไม่ได้นะครับ บางคนก็เป็นดาราบางคนเป็นนักร้องบางคนเขาเป็น คนของประชาชน เขาจะมาแสดงจุดยืนด่าเขมรอะไรไม่ได้นะครับเขาจะหมดทางทำมาหากินนะครับเพราะฉะนั้น นะครับอย่าไปบังคับให้ใครมาช่วยเหลือประเทศไทยนะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับเขาเป็นดาราเป็นนักร้องเนี่ยจะไปบังคับให้เขามาเชียร์ประเทศไทยผมว่าไม่เหมาะสม นะครับนะเพราะว่าอะไรถ้าเขามาแสดงออกแบบนั้นเขาก็จะมีปัญหาเรื่องธุรกิจความนิยมของเขา นะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปด่าเขาเลยฝากไว้ ต้องเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนรัฐบาลครับ นะครับนะก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะทั้งทางแอปฟ้า แอปแดงต่อนะครับต่อมาก็ช่วยกันแชร์เยอะๆโอ้โหไม่ได้เห็นหน้ากันมานานเลย นะครับ บางคนอาจจะปิดทองหลังพระสวทำไมกลางจังอย่าว่าแต่สวสจแม่งยังกลางเนี่ย นะคนพวกนี้มันเป็นเรื่องของสันดานของมัน นะครับสันดาน นะครับ มีอะไรบ้างครับ จุกรูนะ ครับจุกรูครับ จริยธรรมสื่อมวลชน มารยาทต่อแหล่งข่าวนักข่าวมีสิทธิ์ตั้งคำถามแต่ไม่มีสิทธิ์ก้าวร้าวดุดันลุกไล่แหล่งข่าวด้วยอคติ นี่เรียกว่ามารยาทของคนสื่อต้องการให้เขาให้เกียรติเราเราต้องให้เกียรติเขาเช่นเดียวกัน เสรีภาพภายใต้ความรับผิดชอบนะครับอันนี้เขาจริยธรรมสื่อมวลชน นะครับ เขาโพสต์นะก็กรณีนักข่าวผู้หญิงคนไปตะคอก ข่มขู่อะไรต่างๆภูมิธรรม ถามว่าเป็นการกระทำแบบนั้น ถือว่าไม่มีมารยาทไหมมันก็ใช่นะ เป็นการกดดันเขามากเกินไป นะครับมันใช้ท่าทางอะไรมันก็ไม่ค่อยสุภาพหรอกแต่ว่าสื่อมวลชนยุคนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจนะ คือยุคนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละแค่นี้ นะมันต้องแบบสร้างอะไรต่ออะไรที่มันแบบนี้แหละ นะก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะก็ตามนั้นอ่ะ แม่ทัพภาค2นะครับให้สัมภาษณ์ถ้าไม่มีทหารมันก็ไม่มีใครแล้วไม่เป็นไรเราก็ต้องทำ เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ เข้าใจนะ ทหารก็มีหน้าที่ปกป้องประเทศ แต่ทหารนะครับท่านแม่ทัพไม่มีหน้าที่มายึดอำนาจนะ ไม่ใช่เอารถถังออกมายึดอำนาจไอ้เนี้ยไม่ได้มาปฏิวัตินี่ไม่ใช่หน้าที่ทหาร นะครับนะหน้าที่ทหารคือนะอยู่ชายแดนปกป้องประเทศ เปลี่ยนแค่รัฐบาลไม่ได้ไม่หมดต้องข้าราชการอะไรเนี่ยอ่านเร็วแล้วไม่ไหว นะครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ รัฐบาลเงียบมาก นะครับว่ากันไปครับ ผู้สมัครสทยังกลางเลยครับก็แสดงความเห็นกันเยอะๆนะครับทุกแพลตฟอร์ม นะครับมันจะได้ช่วยกันเปิดการมองเห็นกดไลค์กดแชร์กันด้วย นะครับยกเลิก MOU อย่าให้เสียเลือดเนื้อไปฟรีๆนะครับ นะครับภูมิใจไทยยื่น นะครับญัตติด่วนจี้สภา พิจารณายกเลิก MOU ไทยกัมพูชา นะครับ เข้าใจนะเขาจะยกเลิกนะครับก็ว่ากันไป ใครมีอะไรต่างๆก็ช่วยกันนะประเทศชาตินะ มีอะไรบ้างครับ ผบ.สส.มาเลเซีย ร่วมรับฟังปัญหาชายแดนนะครับ นะครับ เราต้องเอาต่างชาติมาเป็นพยานมาดูที่เกิดเหตุมีอะไรเยอะๆนะครับเขาจะได้ไปพูดแทนเรา นะครับโดยเฉพาะสื่ออเมริกาสื่อจีนสื่ออาหรับยุโรปเนี่ยจำเป็นมากเลยครับ แล้วใครปฏิวัติได้ มันก็ต้องมีตำแหน่งเนี่ย นะครับไม่มีตำแหน่งมันก็ปฏิวัติไม่ได้แม่ทัพคงปฏิวัติไม่ได้หรอกครับแม่งต้องระดับนู่นนะผบ.ทบ.ขึ้นไป นะครับ เห็นด้วยครับยกเลิก MOU ผู้นำช้าผู้นำไม่ทันเกมนะครับเห็นนะเนี่ยมันเนี่ยประชาชนไม่ happy เลยทำไมศาลรัฐธรรมนูญให้เลื่อนคดีนายกบ่อยจัง เขาเพิ่งเลื่อนครั้งเดียวมั้ง นะครับเดี๋ยวก็ชี้แจงเสร็จเดี๋ยวเขาตัดสินแล้ว นะรอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้นะครับ นะทั้งแพทองธารทั้งทักษิณสองพ่อลูกเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ครับ จะรอดไม่รอดนะครับ ทำไมรัฐบาลไทยนิ่งสนิท สุพรรณบุรีพลุระเบิดอีกแล้ว นะครับเสียชีวิต9คน เรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆจริงๆไอ้พวกพลุพวกอะไรมันต้องขออนุญาตหน่วยงานที่มันนี่หน้าที่รับผิดชอบทำไมมันไม่ดูแลวะ อาจารย์ไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างก็สนุกดีนะครับแต่แม่งร้อนไปหน่อยนะครับ แก้ไขปัญหาราคาลำไยตกต่ำด้วยนะครับพืชผลทางการเกษตรตกต่ำข้าวราคาตกต่ำมังคุดตกต่ำทุเรียนตกต่ำ นะครับรัฐบาลไปดูด้วยนะครับอย่ามัวแต่แก้ปัญหาชายแดนเขมรนะครับ ทำไมสสส้มด่าทหาร นะครับมันก็เป็นสันดานส่วนตัว นะครับอันนั้นก็เขาก็ออกมาขอโทษแล้ว นะผมก็ไม่เห็นด้วยที่เขาไปด่าทหารเป็นทหารส้นตีนอะไรต่างๆนะครับนะเข้าใจนะ สรุปประเทศไทยอยู่บงการอะไรอะไร ถ้าอาจารย์เป็นภูมิธรรมตอนไปเจรจาที่มาเลอาจารย์ทำไงครับ ก็ต้องพูดเยอะๆหน่อย ภูมิธรรมพูดน้อยหน่อยเอากระดาษมาอ่านไม่กี่บรรทัดแล้วก็จบ นะครับถ้าผมเป็นภูมิธรรมผมจะพูดเยอะๆหน่อยเพราะว่าวันนั้นนะนักข่าวเยอะก็ต้องพูดว่า นะอยากจะเล่าความจริงที่ผ่านมาเราไม่ได้ลุกลานเขมรเขมรลุกลานเรา ยิงบ้านเรือนยิงอะไรต่างๆเราต้องพูดความจริงให้ชาวโลกปรากฏแม่งพูดสั้นๆ สันติพุ่งสันติภาพหาหรืออ่านอยู่ 3-4 บรรทัดคือเราต้องบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาในเขมรบุกเรายิงเรานะครับโรงพยาบาลเซเว่นอะไรก็ว่าไปเราต้องพูด นะครับเป็นการกระทำที่ไม่ได้เคารพ อะไรกฎเกณฑ์อะไรต่างๆของสหประชาชาติเราต้องบอกไปไม่ใช่พูด 2-3 คำแล้วก็พร้อมหยุดยิง อะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันเป็นการเสียโอกาส ไปยืนโง่ๆอยู่แล้วก็ อ่านที่เขียนมา 3-4 คำคล้ายๆกับแพทองธารอุ้งอิง ไปที่ไหนแม่งก็เอาแต่ iPad ไอ้นี่ก็กระดาษแผ่นหนึ่งแค่นั้น ภูมิธรรมพูดมากไม่ได้เดี๋ยวทักษิณโกรธอ๋อ ก็มันไม่ได้เป็นตัวของมันเอง นะครับเข้าใจนะครับนะมีอะไรก็ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆคนจะได้มาดูมากๆเราได้ภูมิมะเขือเขมรได้ภูมิธรรมอ๋อ ใครเป็นลูกพี่ของวุ้นเส้น นะครับเราไม่รู้ นะว่าประเทศไหน ประเทศจีนประเทศอเมริกาถามว่าไว้ใจอะไรแม่งได้ไม่ได้หรอกคือทุกประเทศแม่งก็หาผลประโยชน์ อเมริกาแม่งก็อยากให้เลิกรบกันไป นะเมืองไทยจะได้มีเงินซื้อสินค้ากู คือมึงก็มองกันอยู่แค่นี้ และถ้าเกิดก็กูสั่งให้พวกมึงหยุดยิงกันได้นะกูก็ได้รางวัลโนเบลพ่อใหญ่ทำมันก็ว่าแค่นั้น นะครับ ส่วนจีนมันก็ไม่อยากให้เราไปทะเลาะกับเขมร นะพอทะเลาะเสร็จเราก็ไม่มีเงินจะมาซื้อสินค้ากับมันเพราะจีนนะครับเขาก็ต้องส่งสินค้ามาขายในประเทศไทยเขาก็ยังคาดหวังว่าประเทศไทยต้องมีตังค์เยอะ พี่ทหารไทยควรเอาให้มันจบไวๆอ๋อนะครับเนี่ยการสื่อสารไทยไม่ทันเขมรสู้เขมรอะไรไม่ได้อันนี้เรื่องจริง นะครับ จุกรู ภูมิธรรมภาษาไม่แข็งแรงไม่เหมือนกับฮุนมาเน็ตเรียนจบอเมริกา ภาษาอังกฤษป๋อเลยเก่งกว่าเยอะนะครับนี่ทำไปทำมาก็ นะครับ รักษาการนายกเราแม่งก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษอีก อาจารย์พูดดีกว่าภูมิธรรมเยอะสสสวก่างจังเลย ภูมิธรรมเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ศรีสุวรรณออกมาร้องแล้วครับร้องใครครับ กระดาษจดออกไปอ่านนะครับคือความจริงภูมิธรรมถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะก็พูดภาษาไทยก็ได้แล้วก็ผ่านล่ามพูดแม่งเยอะๆหน่อยเขมรบุกเราโจมตีเราโรงเรียนก็โดนโรงพยาบาลก็โดนเซเว่นก็เดิน ลุกลานเรามาตลอดต้องพูดครับ มันเป็นโอกาสของเราเราดันไปไง เสือกไม่พูดหาอะไรเลยไม่รู้ปากแม่งอมอะไรอยู่นะสากกระเบือหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยากให้คนเก่งๆมาช่วยชาติอเมริกากับจีนรัสเซียคิดว่าประเทศไหนอยู่เบื้องหลังเราไม่ทราบเลยอย่าไปกล่าวหาเขาเลยเราไม่รู้ นะครับเพราะว่าอเมริกาจีนรัสเซียหรืออะไรต่างๆมันก็เห็นประโยชน์กับของประเทศมันทั้งนั้น นะครับ นะครับไม่มีใครที่แม่งจะมาเห็นประโยชน์ของไทย เข้าใจไหม เขมรชิงพาทูตลงพื้นที่รู้ดีช่วงเวลาใดปลอดภัยเห็นนะฉลาดเห็นนะ มันรู้เลยช่วงไหนเวลาปลอดภัยมันก็พาไปแล้วก็ไปเดินดูไม่เห็นไหมครับไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินไม่ได้ยินเสียงระเบิดบอกแล้วหลังจากเราตกลงหยุดยิงเราเป็นคนมีสัจจะรักษาคำพูด ไม่เคยได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดประเทศเราไม่เคยลุกลานใครเลย นะเวลามึงพาไปมึงก็ไม่ยิงไง นะเพราะมึงจะไปสร้างภาพไง มาลิศชี้แจงเวียดนามญี่ปุ่นด้านสองชาติเข้าใจท่าทีไทยไวๆหน่อยครับ ไวๆหน่อยนะ สุทธิชัยหยุ่นบอกว่าสงครามการทูตไทยไทยสู้เขมรไม่ได้ อย่าจ๋องอย่าหงออย่าเฉย นะครับดูจ๋อง ดูกระจอกเอางี้กัน นะครับเราต้องทำให้มัน ดูพยองหน่อย นะครับนะ เอาสื่อมวลชนไปนั่งฟังด้วยต่างประเทศนะ พบโดรนผิดปกติหลายพื้นที่รวมทั้งกสม.เขาก็เลยสั่ง นะครับห้ามโดรนขึ้น นะครับเราไม่รู้ว่าแม่งจะมาบินมาเอา อะไรมาโยนทิ้งเอาจะหลงจะหลวดมาหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังนะไอ้พวกโดรนเดินแรงต่างเนี่ยเราไม่รู้อะไรเป็นยังไง นะครับก็ฝากด้วยนะครับ มีอะไรกันบ้างครับ ตอนนี้โดรนเดินต่างๆมันเข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมายทหารรัฐบาลไทยเขาเลยนะครับขอร้องว่าอย่าเอาโดรนขึ้น เพราะเราไม่รู้ว่าเขมรแม่งอาจจะเอาโดรนมา ถล่มอะไรในเมืองไทยก็ได้ อินฟูสายกลางมอบเงินให้ทหาร PR ตัวเองอ๋อนะครับว่ามันไปนะ จุกรูครับ เอาลุงตู่กลับมาได้ไหมครับก็แล้วแต่นะมาได้ก็มานะครับเชิญนะ พวกปากดีนักเลงในโซเชียล ด่าคนไทยให้เขมรฟัง นะครับคนไทยคนไหนไม่ดีก็ด่าไปไม่เป็นไรละโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยด่าเยอะๆนะด่าเพื่ออะไรครับ ให้มันทำงานไวๆขึ้นถ้าไม่ด่ามันก็ไม่ทำเดี๋ยวนี้อะไรๆต่างๆมันขับเคลื่อนในการด่า นะครับหน่วยงานราชการตำรวจข้าราชการไม่ด่าก็ไม่ทำ นะครับนะเพราะฉะนั้นมันต้องด่า นะแบบนี้ โดนการเกษตรก็แย่แน่นอนแย่อยู่แล้วครับ นะครับ ก็เพราะมีสื่อแบบนี้คนไทยถึงได้แตกแยกกันคนไทยไม่ได้แตกแยกกันนะครับ คนไทยทุกวันนี้รวมตัวกันสามัคคีกันด่ารัฐบาลอย่างเดียว นะด่าให้มันหนักๆนะครับด่าทุกวันทั้งกลางวันกลางคืนยิ่งดีเลยเผื่อมันจะดีขึ้นรัฐบาล นักข่าวก็ด่านะช่วยกันด่ากันนะ นะครับ รัฐบาลอยู่ถึงปีไหมผมว่าไม่ ไปได้ไม่ไกล เขมรไว้ใจไม่ได้ใช่ใช่นะครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์เราฟ้องไอ้วุ้นเส้นได้ไหมก็ต้องไปฟ้องศาลโลกครับ คนไทยกำลังด่ารัฐบาลให้รักชาติ นะครับ ด่าหนักๆครับด่าทุกวันมันจะได้พัฒนา นะครับนะ จุกรูนะครับ น่าจะเชิญพวกทูตนักข่าวต่างประเทศมาฝั่งไทยบ้างใช่ใช่เมื่อไหร่มันจะเชิญเนี่ยก็ต้องด่ามันทุกวันเนี่ยด่ามันเดี๋ยวมันก็เชิญมาเอง นะครับบางคนก็บอกยุให้ทหาร ตัวเองออกรบใส่ร้ายประเทศสารพัดพิษ ยิงใส่โรงพยาบาลและบ้านเรือนผู้บริสุทธิ์แต่พอทหารและประชาชนบาดเจ็บล้มตายดันจะขอส่งตัวข้าม มารักษา เห็นแก่ตัวมากๆจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมาก่อนค่ะ โรงพยาบาลเราที่พังรัฐบาลกัมพูชาต้องชดใช้ นะครับนี่ไพวันเขาด่า ไอ้ประเทศเพื่อนบ้านด่าไอ้วุ้นเส้นว่าเนี่ยไปยุให้ทหารมารบกับไทยใส่ร้ายประเทศไทยยิงใส่โรงพยาบาลบ้านเรือนผู้บริสุทธิ์แต่พอทหาร กัมพูชาบาดเจ็บดันเสือกจะส่งมารักษาในประเทศไทยทั้งท่าที่พวกมึงนั้นก็ไปไง ทำร้ายคนไทยทั้งนั้น อยากได้ผู้นำฉลาดฉลาด นะกินปลาน้ำลึกมีรอยหยักในสมองเยอะๆ 84,000 เซลล์ไม่เอาอ๋อดีครับดีครับ เราควรคบหรือให้ความร่วมมือเขมรต่อไปหรือไม่ หมายังรักชาติ นะครับนะครับหมายังรักชาติมีชาตินี้กับชาติหน้าแล้วก็ชาติหมานะครับ2 ปีด่าแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมสันดานไม่เคยเปลี่ยน นะครับ ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด นะครับ ผู้นำฉลาดแบบพิธาใช่ไหมเปลี่ยนเรือรบเป็นเรือประมงนะครับนะเขาได้เป็นผู้นำหรือยังครับพิธาครับยังครับ ลองให้โอกาสเขาเป็นนะครับ ถึงวันนั้นถ้าเขาทำไม่ได้ พี่น้องประชาชนก็ด่าอย่างน้อยๆก็พี่เดก็ด่านะครับนะเพราะฉะนั้นก็มี กองเชียร์เพื่อไทยอยู่หนึ่งคนนะฮะ โรงพยาบาลฝั่งกัมพูชามัน ไม่ทันสมัย ฮุนเซนยุให้คนมาเสียชีวิต นะครับนะเข้าใจนะฮะแม่ทัพภาคสองลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาเหรียญหนุมานแพงมากอ๋อผมไม่ทราบนะ ทำคลิปหลายภาษาโดยเฉพาะภาษาเขมร นะครับดีนะครับผมว่าดี นะครับรัฐบาลเป่าสากอยู่หรือไงหรือเงียบ นะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ นะครับนะ